ข้าวหมากไหมจ๊ะ ข้าวหมากดียังไงนะเหรอ ข้าวหมากนะคะ ต้องบอกว่านะคะเป็นนะคะขนมโบราณที่อร่อยด้วยนะคะ และมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ มีสารโปรไบโอติกนะคะ ช่วยทำให้นะคะย่อยในระบบลำไส้ของเรา และเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายด้วยนะ และเวลากินนะคะ ตอนก่อนนอนก็จะทำให้เราหลับดีหลับลึกนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าประโยชน์ของข้าวหมากนะคะ มีอะไรบ้างลอง search ดูนะ มีประโยชน์มากๆเลย และข้าวหมากของยายโรสนะคะ มีสองสีนะ วันนี้มีข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวค่ะ ทำมาเป็นอาชีพมา 6 ปีแล้วจ้า เข้าปีที่ 7 แล้วนะคะ ต้องบอกว่านะคะ อร่อยแบบนี้แล้วจ้า และทำทีหนึ่งนะคะ 12-14 โลแบบนี้เลยจ้า ใครที่อยากลองทำดู ยายโรสจะเขียนสูตรวันนี้ สูตรข้าวเหนียวขาววางไว้ให้นะคะ ทุกๆคน แล้วก็นะคะ ทางร้านเขากำลังจัดโปรแป้งอยู่นะ ใครที่กำลังอยากลองทำดูนะคะ ลองจิ้มดูนะคะ ที่ตะกร้านะ แป้งเขามีให้เลือกด้วยนะ